อ้าววันนี้ผมพามาชมเออสวนเอกสอยดาว อ้าวเอกชุดนี้เป็นไงบ้าง
อืมก็ ดีครับชุดนี้ ขึ้นลูกง่าย กว่าทุกชุดที่ผ่านมาเลยนะ
เออ รุ่นนี้ดึงเดือนไหนเนี่ย
รุ่นนี้ดึงประมาณ ต้นเดือนสิงหาครับต้นนี้
ต้นเดือนสิงหา
ช่วงนี้ต้นเดือนสิงหาเก็บได้ก็ประมาณต้นเดือนธันวา
เออ อ๋อเนี่ยไอ้ไอ้รุ่นนี้เก็บเดือนธันวา
ธันวาต้นเดือน อ่าธันวาต้นเดือน
อ่าแปลแปลงนี้ประมาณกี่ไร่
แปลงนี้มีเนื้อที่ที่ทำอยู่ก็ประมาณสามสิบไร่
ติดติดเออติดดีไหมชุดนี้ชุดนี้รุ่นนี้
ก็เนี่ยฮะ เสมอพื้นนี้ทั้งแปลงพูดง่ายๆ
อ๋อทั้งแปลงสามสิบไร่
อ่าทำก็ได้เสมอพื้นดี
และช่วงช่วงแรกเลยช่วงเก็บต้นนี่เก็บเก็บต้นเดือนไหน
เตรียมต้นก็ เราเก็บลูกเสร็จแล้วก็ พักต้นสักระยะหนึ่งสักครึ่งเดือนแล้วก็ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ทำตาม step เลยมาคือตัดแต่งกิ่งแล้วก็ทำการเร่งฉีดทำใบอ่อนทำใบอ่อนเสร็จแล้วก็มา เอ่อราดสารตอนที่ใบที่ออก เลยสีแดงนิดๆออก
อ่า อ่ารุ่นนี้ก็ดึงเดือน
อ่า แล้วก็ราดสารก็อ่าอายุสี่สิบห้าวันแล้วก็มาเริ่มดึงเดือน อ่าสิงหาต้นเดือน
เดือน สิงหาต้นเดือน
อ่าครับ
ก็สิงหานี่ก็ไปเก็บทางนู้นนะ แล้วไอ้แต่ช่วงช่อช่วงดอกนี่มี มีผลกระทบอะไรไหมมีปัญหาอะไรไหม
ก็มีมีแน่นอนครับ ช่วงช่อดอกผลกระทบมีก็คือฝนฝนในเขตจันทบุรีนี่ตก ตกบ่อยมาก คือพูดง่ายๆคืออาทิตย์นึงอ่ะมีรอดฝนยังมากก็ไม่เกินสองวัน ครับ
ไอ้ช่วงช่อดอกนี่ใช้ปุ๋ยอะไรบ้างไหม
ช่วงช่อดอกเอ่อตอนที่ ช่วงช่อบานเราก็มีใส่ปุ๋ยฮอร์โมนบ้างครับทางดินเราก็ใส่
อ่า
ปุ๋ย
ฮอร์โมนทางน้ำนี่ใช้อะไรฉีดมั้ง
ฮอร์โมนทางน้ำก็เป็นช่วงดอกบานเราก็เนี่ยแหละครับโอดกแล้วครับ ผสมนะ สองร้อยซีซีน้ำพันลิตรครับใช้นิดเดียว
อ๋อเออแล้วแคลเซียมโบรอนพลาสติกใช่ไหมครับ
อ่าพลาสติกก็ใช้ครับใช้ควบคู่กันไปฮะได้ก็ค่อนข้างจะดีฮะผิวค่อนข้างดี
อ๋อ เออผิวสวยนะอะไรเชื้อรานี่ผิวสวยนี่ใช้ใช้อะไร
เชื้อรานี่ก็ใช้ยาสลับสลับกันนะครับก็มีกลุ่มโปคลาดกับ อะไรอมิตาครับ กับโปคลาดนี่สลับกันไป
แล้วในกลุ่มสอยดาวปีนี้คิดว่าจะส่งออกได้จำยอดจำนวนเยอะไหมกี่ตันประมาณได้ไหมว่า จะส่งเดือนเดือนพฤศจิกากับธันวาสองเดือนพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยสามเดือนเนี่ย จะประมาณยอดประมาณสี่ตัน
อืมยอดส่งออกนี่เรายังไม่ห่อนะก็ยังสรุปไม่ได้แต่ว่ายอดผลผลิตที่น่าจะได้ก่อนห่อเนี่ย คิดว่าก็หลักร้อยตันนะ
อ๋อจะสามเดือนนี้ได้มาร้อยตันนะ
ใช่อย่างน้อยร้อยขึ้น
ร้อยขึ้น ก็ปีนี้ว่าจะจะมาวางแผนการส่งออกนี่คือว่าจะเราในกลุ่มของวิสาหกิจวังน้ำบูนเนี่ย คือเราจะให้ เป้าหมายให้การส่งออกอย่างเดียวเลยนอกส่งญี่ปุ่นส่งเกาหลีอะไรเนี่ยคือจะผลักดันให้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยตัน คิดว่าทางเอกนี่จะรับได้ประเมินไว้ประมาณสักสองร้อยตันได้ไหม
สองร้อยตันนี่ต้องรวมทั้งฤดูนะฮะ รวมทั้งฤดูคือ
รวมทั้งฤดูด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่คือช่วงตั้งแต่สตาร์ทตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเริ่มเก็บชุดแรกแล้วก็เรื่อยไปจนถึง อ่าสิ้นเดือนพฤษภา ผลผลิตก็มีต่อเนื่องกันไป
ก็เดี๋ยวบางครั้งเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเราไปเยี่ยมกลุ่มวังน้ำเย็น ว่าจะเช็คกลุ่มวังน้ำเย็นที่ว่าจะได้ประมาณส่งออกได้ประมาณเท่าไหร่ พอปีนี้เราก็ เราความหวังเราว่า ราคาปีนี้จะได้สูง อย่างน้อยก็ต้องโลเก้าสิบบาท
อืม อ่าเยี่ยมครับเยี่ยมได้เก้าสิบดีครับ
ก็ คือของเราม่วงสระแก้วเรานี่พัฒนา มาถึงแบบนี้แล้วช่วงนี้ช่วงสำคัญของในตลาดของต่างประเทศ เพราะจังหวัดอื่นก็ไม่มีผลผลิตเลย ผลผลิตน้อยมากตอนนี้สระแก้วเราเนี่ยมันเยอะ คือต้องทำมันฤดูนี้ต้องทำให้ได้ให้ ให้ดีที่สุด
อ่าคุณภาพก็เนี่ยก็เต็มที่ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็
แล้วมะม่วงเออ
น่าจะได้ค่อนข้างจะดี
มะม่วงถ้ามะม่วงเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไง เราเราเด็ดออกไหมครับ
ครับ ฮะถ้ามะม่วงอ่าเป็นลักษณะนี้ไอ้ลูกอันนี้หมายถึงว่าอันนี้คือลูกกระตอยครับ
เออ อ่าลูกกระต่ายเด็ดออกเนาะฮะ
เป็นลูกกระเทยครับ มันก็มีหลุดร่วงเองบ้างแต่ถ้าอันไหนที่มันไม่ได้หลุดร่วงเองอย่างนี้นะครับ อ่าเว้นไว้ประมาณสักสิบวันสิบวันมันก็จะกลายเป็นกระเทยที่ลูกโตแม่ค้า ก็มาติดต่อขอซื้อ
อ๋อไอ้ลูกนี้เราเราเราขายได้ด้วยใช่ไหม
ไปที่ตลาดได้ครับ ฮะใช่ครับอย่างนี้เราขายได้ครับ
อ๋อ อ่า
ฮะ เราก็เก็บสองลูกนี้ออกเสร็จแล้วก็เหลือไว้หนึ่งลูกฮะ
อ๋อ แล้วแล้วรุ่นนี้รุ่นนี้คิดว่าจะห่อเดือนไหน
รุ่นนี้ เนี่ยตอนนี้ก็เอ่อสิ้นเดือนเออใกล้สิ้นเดือนกันยาแล้วเนาะ ก็ประมาณ
กลางตุลาห่อได้เนาะ
อ่าไม่เกินกลางตุลาครับประมาณสักวันที่สิบตุลานี่ก็เริ่มทำการห่อได้แล้วครับ
นะรุ่นนี้รุ่น อ่ารุ่นนี้ก็มากลางกลางตุลาก็น่าจะห่อได้
อ่ามันต้องทยอยทยอยกันไปครับ เพราะว่าห่อได้ก็ไม่ใช่รวดเร็วมากนะ
เฉลี่ยแล้วมงปีนี้สังเกตทั่วไปทั้งภาคจังหวัดจังหวัดสระแก้วทั้งสอยดาวด้วย มะม่วงทำผลในการติดผลนี่สำเร็จกันทุกคนเนาะ
อ่าทางสอยดาวนี่ค่อนข้างประสบความสำเร็จกันเกือบทุกทุกเจ้าทุกรายครับ
อ๋อปีนี้ก็มะม่วงม่วงเราที่จะส่งออกนี่ก็
อ่า
ในช่วงฤดูภาคตะวันออกของเรานี่ไม่มีปัญหาการส่งออกเพราะเราผลผลิตเราน่าจะพอ
อ่า
ก็นั่นไปเก่งมากเก่งมากใช้ได้โอ้โหสีมือสีมือ
ครับครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เก่งเก่ง